ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะให้ท่านผู้ชมมาชมมาดูกันนะครับ มะม่วงนะครับ มะม่วง ทำไมผมถึงพูดว่าปลูกโดยไม่ได้ตั้งใจ ผลที่ได้รับออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ทำไมผมพูดอย่างนี้นะครับ นี่ที่ผมจะให้ท่านผู้ชมได้มาดูมาชมกันเนี้ยนะครับ แล้วทำไมผมพูดอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เห็นละนะครับ ผมก็เห็นหลายคนก็ทำกันนะครับ ก็หลายทำกัน แต่คลิปวิดีโอเนี้ยนะครับ มันจะบ่งบอกนะครับ มันจะบ่งบอก แล้วผมจะพูดเนื้อหาสาระด้วยนะครับ ว่ามันจำเป็นไหมนะครับ ที่บางคนมาพูดอย่างงู้นอย่างนี้ ให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แล้วก่อนอื่นเนี้ยนะครับ ก่อนอื่น ผมต้องก็ขอย้อนไปก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ก่อนที่ผมจะมาพูดนะครับ ก่อนที่ผมจะมาพูดว่า <coughs> ปลูกโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมก็คงเห็นละนะครับ คงเนี้ยนะครับ ก็ไอ้ที่ที่ผมได้ให้ไปดูว่าออกมาดูสวนตอนเช้านะครับ ชุดนั้นนะร่วงไปหมดนะครับ ถ้าเขาไม่ร่วงนะครับ ก็ป่านนี้เขาก็คงใกล้จะสุกละนะครับ ถ้าไม่สุกก็คงจะแก่จัด พอน่าจะเก็บได้ละนะครับ นี่ผมก็จะให้มาดูก่อนนะครับ ว่าที่ผมจะพูดให้ฟังเนี่ยต่อไปเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงนะครับนะ ไอ้ที่มีลูกก็มีลูก ไอ้ที่ออกดอกก็ออกดอกนะครับ นะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็คงเห็นนะครับ คงรู้ ที่ตรงเนี้ย ผมเคยทำให้ท่านผู้ชมได้หลายเห็นนะครับ หลายคนได้เห็นนะครับ ก็ติดอยู่กับที่ป่ากะเพราผมเนี้ยนะครับ เนี่ย ผมจะให้ดูกันเลยนะครับ นะครับ ไอ้ที่ออกดอกก็ออกดอก พอดี ผมคิดว่าช่วงเนี้ยนะครับ หลายพื้นที่ ก็มะม่วงก็กำลังจะออกดอกพอดีนะครับ ก็เหมือนอย่างเงี้ยนะครับ ของผมนี่ถ้าพูดถึงเห็นที่ออกดอกเนี้ยนะครับ ที่เห็นกันตรงๆเนี้ยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 3 ละนะครับ เนื่องจากไอ้ชุดนั้นที่ผมไม่เห็นนั้น ผมก็เห็นมันออกลูกมาที่ให้ลูกว่าออกมาดูสวนตอนเช้า ว่าเจอกับอะไรเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ <coughs> ก็ จะให้ดูนะครับไอตอนนั้นก็ออก หมดผมไม่ได้ทำอะไรไม่ฉีดยาไม่ได้ฉีดฮอร์โมนไม่ได้อะไรเขานะครับ ผมก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับนี่ผมก็ให้ดูลักษณะ โคนต้นอะไรมันนะครับ ครับแล้วทำไม ผมถึงย้อนนะครับถึงย้อนขอย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ กลับมาตรงเนี้ย ว่า ปลูกโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับก็โดยไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับผมขอย้อนหลังไปถึง ตอนที่ผมได้กล้าเข้ามาหรือได้ต้นหรือได้พันธุ์เข้ามาก่อนนะครับ ที่ผมไม่ได้ตั้งใจเนี้ยนะครับคือบังเอิญนะครับ ผมได้มีหน่วยงานของรัฐนะครับ มีหนังสือแจ้งมาหาผมให้ผมไปอบรมนะครับให้ผมไปอบรม เกี่ยวกับเรื่องการอาชีพเนี้ยนะครับการทำอาชีพเนี้ยนะครับ ที่ผมไปเนี่ยมันก็มีอะไรการเลี้ยงผึ้งโพรง การ ทำไข่เค็มการทำไส้กรอก อะไรเนี้ยนะครับ ซึ่งตอนนั้นมันมีโครงการของรัฐอยู่โครงการหนึ่งนะครับที่ผมได้ไปคือ ผมต้องการหาที่ขายสินค้าผมนะครับ ผมก็เพิ่งปลูกผักอยู่หรือมีพ่อค้ามารับผักผมนะครับ แต่ทีเนี้ยผมไปแล้ว ซึ่งมันเป็นบังเอิญอย่างนี้นะครับมันเป็นอย่างนี้ แล้วหน่วยงานของรัฐ เขาได้นำต้นมะม่วงเนี้ยมาแจกนะครับ มาแจก แล้วผม ตอนนั้นงานก็ยังไม่เลิกนะครับก็เห็นเขาแย่งกันลึบลับลึบลับลึบลับนะครับผมก็ไปเอามา สี่ต้นนะครับเขาก็ยังไม่ทันได้บอกเขาก็ยังไม่ได้ทันอธิบายอะไรเลยนะครับ กับการปลูกพืชปลูกมะม่วงอะไรเนี้ยนะครับก็คนเอาแย่งกันมาหมดเลยคนก็เยอะนะครับคนน่าจะประมาณ 300-400 คนนะครับ เป็นทั้งจังหวัดเลยนะครับ ผมก็ไปเอามา ผมก็คิดว่าเอ๊ะ มะม่วงที่เขามาแจกเนี้ยนะครับผมก็เคยเห็นนะครับผมก็เคยไปหลายที่ ที่เขามาแจกมาให้เนี้ย ส่วนมากแล้วที่ผมได้มาเนี่ยนะครับก็ได้มา ก็ไม่ค่อยจะเป็นพันธุ์ดีสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยเอามาขุด หลุมปลูกเข้าไว้ก็ปลูกธรรมดาเนี่ยนะครับไม่ได้อะไรเลยปลูกแค่ คิดว่าให้เขาติดแค่นั้นนะครับ ผมก็เอามาสี่ต้นนะครับมาสี่ต้น แต่ที่ว่างๆเนี่ยมันตายไปต้นนึงละนะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันตายไปต้นนึงละนะครับ เนื่องจากปลวกเขากินนะครับก็ออกดอกแล้วปลวกเขากินนะครับ อันเนี้ยผมถึงมาขอพูดว่า ไอ้ปลูกโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วผลที่ได้รับออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วทีเนี้ยผมจะมาเข้าเรื่องนะครับ มาเข้าเรื่องเลยนะครับ บางคนเนี่ยออกมาพูดทำให้มะม่วงดก ต้องทำอย่างงู้นอย่างงี้ฮอร์โมนตัวนั้นดีตัวนี้เจ๋งนะครับ มันจำเป็นหรือไม่นะครับ อันนี้มุมมองของผมผมก็ปลูกตามธรรมชาตินี่ผมให้ดูพวงนี้นะครับ อันนี้ตอนยังเล็กอยู่นะครับเนี่ยเล็กอยู่นะครับ เนี่ยถ้านับลูกเนี่ย10 กว่าลูกเลยนะครับ เนี่ยแต่ผมจะไม่ให้นับไม่นับนะครับ ก็ดูให้ดูเลยนะครับ ให้ดูเนี่ยไม่ต่ำ10 กว่าลูกนะครับ โดยผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โดยผมไม่ได้ทำอะไรเขาเลย เนี่ยนะครับ ผมให้ดูเลยแม้แต่ป่าตะไคร้ตาอะไรผมเนี่ยนะครับ ผมรดน้ำมาก็ไม่ถึงเลย ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะครับถ้ารดน้ำถึงมาเนี่ยตะไคร้เนี่ยหน้าแล้งเนี่ยคงไม่ใบแดงนะครับ คงไม่ใบแดงใบไหม้อย่างนี้นะครับ ถ้าเขาได้น้ำนะครับ อันนี้ผมก็ทำมาให้ช่วง มะม่วงบางที่นี่กำลังออกดอกกำลังเป็นอย่างนี้เหมือนของผมนี่เลยนะครับนี่ แต่ปีที่แล้วเนี่ยดกมากดกมากๆนะครับก็เหมือนที่ผมได้ ถ้าใครได้ดูวีโอนั้นไปก็คงจะรู้แล้วดกมากๆเลยนะครับ จนหลายคนอิจฉาเลยนะครับ แล้วหลายที่ของเขาก็ไม่ค่อยติดลูกนะครับ อันนี้ผมก็จะมาให้ดู ว่าแล้ว มันจะ ตรงกับ ความเป็นจริงหรือกับท่านบางคนหลายพูดออกมาไหมนะครับ อันนี้ที่ผม มาให้ดูวิดีโอเนี้ยนะครับที่ผมอยากจะมาบอกกล่าวเนี้ยนะครับ หนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าที่มันดกเนี้ยนะครับ มันอยู่ที่สายพันธุ์เขาด้วยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นที่สายพันธุ์เขาด้วยนะครับ แต่ของผมเนี้ยนะครับ รู้สึกว่าบังเอิญมันเป็นแก้วขมิ้นนะครับ หรือเขียวขมิ้นนะครับเนี่ยนะครับ แล้วแต่ห้องที่จะเรียกกันนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็เป็นบางช่วงบางฤดูกาลของเขาด้วยนะครับ ก็เหมือนที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ชุดที่แรก ที่ผมไปให้ดูนะว่า ออกมาดูสวนตอนเช้าว่าเจอ อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นผมพึงไม่อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ถ้าได้ดูได้ชมอะไรนะให้ใช้ความพินิจพิจารณานะครับ ว่ามันจะ เป็นจริงไหมมันจะอะไรขนาดไหนนะครับ นะครับ ผมก็จะให้ดูเลยนะครับเนี่ยปีที่แล้วนี่ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เขาอยู่ร่มเขาเนี่ยนะครับ ผมให้ดูเลยนะครับ เนี่ยความดกของเขานะครับเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เด็กก็เก็บไปแล้วนะครับ เก็บไป ทำน้ำปลาหวานไป 3-4 หนละนะครับ ก็น่าจะเป็น10 กว่าโลได้ละ 12-13 โลได้นะครับที่ลูกเขาโตไปนะครับ เนี่ยผมก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่า เราจะไปวิ่งตามที่ เขาบอกว่าใช้ตัวนั้นดีใช้ตัวนี้ดีฮอร์โมนตัวนั้นดี เอาตัวนี้มะม่วงดกนะครับ แล้วอีกอย่างที่ผมจะมาพูดเนี่ยนะครับ ทำไมถึงต้องชอบว่าให้มันดกนะครับ เนี่ยผมให้ดูเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย นะครับ แล้วกิ่งเขาแค่เนี้ยนะครับเนี่ย แล้วมะม่วงเนี่ยลูกมันโตไม่ใช่น้อยเลยนะครับเนี่ย นะครับผมให้ดูกันใกล้ๆเลยนะกิ่งนะครับเนี่ยนะครับ ถ้ามันโตมาแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับกิ่งเขาหักกิ่งเขาฉีกไปเลยนะครับ กิ่งเขาหักกิ่งเขาฉีกไปเลยนะครับ ผมเองก็ยังงงนะครับยังงงว่าทำไม ถึงต้องชอบกันให้มะม่วงดกนะครับ มะม่วงดก ถ้ามันดกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนที่ผมให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็แค่3ลูกเนี่ยแล้วกิ่งเขาแค่เนี้ยนะครับ มันโตขึ้นเนี่ยนะครับ กิ่งเขาหักนะครับกิ่งเขาฉีกเลยปีที่แล้วผมก็ฉีกไปหลายกิ่งนะครับ ขนาดเก็บเนื่องเก็บไม่ทันนะครับ บางครั้งบางช่วงเนี้ยนะครับเนี่ย นะครับ ผมก็ยังงงอยู่นะครับลูกเล็กเขาล่วงมานะครับผมให้ดูข้างล่างนี้ นะครับ นะครับ เนี่ยนะครับผมเพิ่งย้อน ว่า ทำไมนะครับมันจำเป็นไหมนะครับแล้วผมเพิ่ง บอกว่าปลูกโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับก็โดยไม่ได้ตั้งใจผมก็นึกว่ามันไม่ใช่พันธุ์ดีนะครับเนี่ยนะครับแต่ผลที่ได้รับก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ นะครับอันนี้ผมก็อยากจะมาให้ สะท้อนถึงนะครับหลายคนก็พูดนะครับ การที่ให้อยากให้มะม่วงดก มะม่วงติดลูกนะครับ ครับอันนี้ก็คือกล้วยหอมนะครับกล้วยหอมทองนะครับ นี่ก็นี่อีกต้นนึงนะครับ4ต้นนะครับซึ่งช่วงกลางเนี่ยผมก็บอกแล้วว่ามันตายไปต้นนึงนะครับ เขาตายไปต้นนึงปวกเขากินเนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ย ผมให้ดูกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ปีที่แล้วนี่ดกดกนะดกยิ่งกว่านี้อีกนะครับปีที่แล้วนะครับผมก็ให้เห็นนะครับ ข้างบนนี่โตแล้วนะครับ นี่ปีที่แล้วนี่เหมือนพวงนี้เลยนะครับนี่ทุกพวงทุกกิ่งเลยนะครับนี่ นะครับ นี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ยาเยอะ เชื้อลมเชื้อราฮอร์โมน ผมไม่ได้ฉีดเลยนะครับแม้แต่กะเพราผมก็ยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับน้ำก็แทบจะไม่ได้ลดนะครับ ผมก็ลดน้ำไป3 ครั้งนะครับก็แค่นั้นนะครับ นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้ได้ชมได้รู้นะครับ คือการที่ให้ มะม่วงดกนะครับมันจะพึ่งแต่ฮอร์โมนอย่างเดียวหรือไม่นะครับ ผมก็เชื่อว่ามันอยู่ที่สายพันธุ์เขาด้วยนะครับ